กลิ่นเมนทอลในยาสีฟัน ทำมาจากพืช ใช่หรือไม่ หมดเวลา คำตอบคือ ใช่ครับ บิดาแห่งพันธุศาสตร์คือเซอร์ไอแซคนิวตันใช่หรือไม่ครับ คำตอบคือไม่ครับ ข้อต่อไปใช้การเต้นเพื่อเป็นการสื่อสารใช่หรือไม่ ตอบครับ หมดเวลา หมดเวลา คำตอบคือ ใช่ครับ มลพิษทางเสียง จะต้องมีระดับความดังหรือความเข้มเสียงเกินหนึ่งร้อยยี่สิบเดซิเบลใช่หรือไม่ครับ หมดเวลาคำตอบคือ ไม่ครับ ต้นไม้บางชนิดทั้งชีวิตมีแค่สองใบจริงหรือไม่ครับ คำตอบหมดเวลา คำตอบคือ ใช่ครับ ฟันคุดไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายจริงหรือไม่ครับ หนึ่ง สอง สามอ่ะ อ่ะ ไม่จริงครับถูกต้องครับ ตบมือให้ผู้ชนะหน่อย